ขึ้นสะพานไปเลย
อยู่ทางนี้
ขึ้นสะพานไปทางนี้ ขึ้นไปทางนี้ เดินขึ้นสะพานไปเลยขึ้นไปทางนี้ ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
พามาดูอะไรครับ
อยู่ปลาหมอคางดำครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่
ในคลองดิไปไปดูในคลอง
ในคลอง
มาจะลงไป ตอนเย็นไม่มีแล้วลูก ตอนเย็นมันหนีเข้าไปไหนไม่รู้ ตอนเช้าเยอะ
มันจะ น่าจะ ไปอยู่ฝั่งนู้น
เหรอ
ใช่ มันน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นไม่ก็ไปไหนเลย เฮ้ยขยะเต็มเลยเฮ้ย
เหรอ
เหม็น
เหม็น
เหม็นขยะเว้ย
อย่าลงไปนะเดินอยู่ข้างบนนี้นะ ตอนนี้กี่โมงแล้วน่ะเลิกเรียนแล้วครับ
นี่รถขี่
นี่ รถตู้
ไปช่วยชิงบ่
ตู้ชิ่ง ออโต้ว่าจะมาดูปลาแต่ปลามันไม่อยู่ ปลามันไปไหนหมดแล้วไม่รู้ครับ
มันอาจจะไปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋ออาจจะไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอ สมมุติฐานครับมันอาจจะไปอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่า
ไปดูปลาหมอคนนั้น ดูปลาหมอนั้นกันครับ มันจะมีไหมปลาหมอคางดำ
<laughs>
แล้วเราจอดอยู่ไหน
รถเราอยู่โน่น โน่นรถเรา เห็นไหมลูก
เฮ้ย
น้ำมันลงนี่ น้ำมันลงไอ้คางดำก็เลยไม่อยู่
น้ำมันลงอะไร
นี่นะน้ำมันลงไง ต
น้ำมันลงไงอะ
อนเย็นน้ำลง
น้ำลงเหรอ
น้ำลงน้ำทะเลมันลง
น้ำมันทะเลมันลงเหรอ
ใช่น้ำทะเลลงไงลูก
น้ำทะเลลง
ใช่น้ำทะเลมัน
ไปอยู่ตรงนู้นกัน
ไหลลง ฝั่งนู้นก็ไม่มี
เอาช่วยมันอาจจะอยู่ฝั่งนู้น
ก็อาจจะอยู่ฝั่งนู้น
มันอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
ขอไปดูอีกเครื่องนึง
มันไปไกลแล้วฝั่งนู้นน่ะ
ขอตัวไปดูไฟไกลหน่อย
ข้ามไปข้ามมาอยู่นี่ครับ บอกมันอาจจะมาอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว มันมีซ้ำ น้ำมันลงปลามัน ลบไป ปลามันลงไปหมดละ
ปลาลงไปไหนเบิด
ลงไปโน่นทะเลแล้ว
พากลับบ้าน
ไป กลับบ้านไปทางนี้ ไปรถเราลูกไปรถเรา
ไปรถเรา แล้วรถจะเฉียวจับมือ
เดี๋ยวรถจะเฉียวขับมือ ขับมือดีๆ
ยังไงรถเรา ไปดูปลาหมอครั้งนี้กัน ดูปลาหมอครั้งนี้
ไปขึ้นรถก่อน
เดี๋ยวค่อยไปดูปลาหมอครั้งนี้ พาไปดูปลาหมอครั้ง
โอเค
ขึ้นไม่ได้เนี่ย ขึ้นไม่ได้ตาอุ้มให้หน่อย ตาอุ้มให้หน่อย มันขึ้นไม่ได้ ไปดู ไม่ขยะเต็มเลย ทางเขาเหมียงก็ถึงใบนี้
อืม
นี่
ใส่
นี่ขยะนี่
มันลอยมาเอง
ลอยมาเองบ่
งั้น ตั้งคนถิ่มแน่ก็ลอยมาเองแน่
เอาขวดน้ำแบบขี้
งั้น
น้ำแบบขี้ มันลอยมาเองว่ะ
ครับ
อันนั้นก็น้ำแป๊บซี่
งั้น
อันนั้นก็น้ำแป๊บซี่
ไป กลับไปแล้วลูกปะฝนแหลมาแล้ว ฝนย่อยถือหัวแล้ว
นี่
เออ
ดูปลาหมอข้างดำนี่
ฝุ่นเว้ยฟ้าแหลปึ๊ดมาแล้ว ฟ้าเขียวปึ๊ดมาเลย
ตา มองหำยังมองเลยเนี่ย
หืม ว้ามองหันมึงฟ้าสีแหล่แล้วเห็นบ่
เห็น
สีฟ้าไปที่ย่านมั้งพูดอ่ะ
มันจะย่าน
เอ้ยกลับบ้านดีกว่าพวกเราสวัสดีเพื่อนก่อน สวัสดีครับเราโต้กลับบ้านนะเพื่อนนะ
ครับ ที่พาย่าน
สีฟ้าย่านเวลาย่านสีฟ้ากลับแล้วครับ
กับเก